สวัสดีครับ วันนี้ครับมาพบกับสมุนไพรนะครับ ก็มาเดินชมป่ากันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรของนะครับเครือมะขามโคกนะครับ หรือว่าเถาวัลย์นะครับ เถาวัลย์มะขามนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นใบเหมือนใบมะขามนะครับผม ก็จะพบเห็นนะครับตามป่าทั่วไปนะครับ ป่าดิบชื้นนะครับ หรือว่าจะเป็นป่าดิบแล้งนะครับ ระดับความสูงนะครับไม่เกิน 500 เมตรนะครับ ก็จะเกิดตามท้องที่ต่างๆครับ ตามที่ภูเขาก็มีนะครับ ก็จะออกดอกเดือนกุมภาพันธ์นะครับ มีนาคมครับ เป็นผลช่วงเดือนเมษาพฤษภานะครับ จนถึงมิถุนายนนะครับผม ลักษณะลำต้นนะครับ ก็จะเป็นลำต้นที่ใหญ่นะครับ เป็นเครือหรือว่าเถาวัลย์นะครับ ใหญ่นะครับ ก็ส่วนมากก็จะพบเห็นน้อยมากนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเถาเล็กๆนะครับ ก็จะเป็นเถาใหญ่นะครับ ก็พบเห็นได้ยากนะครับ ผมก็เลยนะครับถ่ายทำมาให้เพื่อนๆพี่น้องได้รับชมกันนะครับ สำหรับของเครือมะขามนะครับ สำหรับสรรพคุณนะครับก็จะมีมากมายนะครับ บางตำราก็ใช้นะครับเป็นยาแก้ปวดนะครับ ก็จะใช้ลำต้นนะครับใบนะครับ ไปต้มดื่มกินนะครับ หรือว่าจะใช้เป็นยาบำรุงของสตรีมีครรภ์นะครับ ก็เห็นคนเฒ่าคนแก่ก็ใช้นะครับ ก็จะเป็นยาสมุนไพรดีนะครับ ก็ใช้เป็นยาแก้ไข้ได้นะครับ แล้วก็เป็นยาพอกนะครับ ลำต้นและใบนะครับก็ใช้ทำนะครับเป็นยาชงดื่มนะครับบำรุงร่างกายแก้ปวดนะครับ แก้เมื่อยนะครับผม สรรพคุณนะครับก็จะมีมากมายนะครับ ส่วนหลักๆก็นะครับ ก็จะใช้เถาต้มนะครับ หรือว่าดองเหล้านะครับ ดื่มแก้ปวดนะครับ สำหรับเครือมะขามโคกนะครับ ก็จะพบเห็นนะครับตามพื้นบ้านนะครับ ท้องที่นะครับป่าปงนะครับ ป่าดิบชื้นนะครับผม หรือว่าจะเป็นสรรพคุณนะครับยาพื้นบ้านอีสานครับ ก็จะใช้เมล็ดหรือรากนะครับ ฝนเหล้าทานะครับ และก็ฝนน้ำกินนะครับ แก้โรคผิวหนังนะครับ และแผลเรื้อรังครับทั้งต้นนะครับผม ผสมในลูกนะครับผสมลูกประคบนะครับ ก็จะใช้แก้ปวดแก้เมื่อยได้นะครับผม สำหรับตำราไทยนะครับ เนื้อในเมล็ดหรือว่าฝักนะครับ ก็จะมีรสเบื่อเมานะครับ ก็จะใช้แก้เป็นโรคผิวหนังนะครับ แก้ผื่นคันนะครับโรคเรื้อนนะครับ ว่าจะเป็นมะเร็งคุดทะราดนะครับ เป็นยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับ ก็จะใช้สุมไฟให้แห้งให้ไม่เกรียมนะครับสำหรับฝักมันนะครับ ผสมกับตัวยาอื่นๆนะครับ รับประทานนะครับ ก็จะใช้เป็นแก้ไข้พิษนะครับเชื่องซึมนะครับ ก็จะเป็นยาแก้ไข้ได้นะครับ ผมสำหรับสรรพคุณของเครือมะขามโคกนะครับ หรือว่าเถามะขามนะครับ ก็เป็นเถามะขามป่านะครับ ก็จะพบเห็นได้น้อยนะครับ ส่วนมากเถาใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีนะครับ ก็จะพบเห็นตามป่าดงดิบนะครับเก่าๆนะครับ สรรพคุณนะครับก็จะมีมากมายนะครับ ก็ศึกษาไว้นะครับผม หรือว่าบางตำราอาจารย์ท่านอื่นก็จะใช้เป็นตัวยาชนิดอื่นๆนะครับ ก็จะเห็นคนเฒ่าคนแก่นะครับ ใช้ต้มดื่มกินนะครับ เป็นยาบำรุงกำลังนะครับ หรือว่าบำรุงกำลังสตรีนะครับ แก้ฤดูนะครับผมสำหรับมะขามเครือนะครับ ลักษณะใบก็จะเป็นใบคล้ายๆมะขามนะครับ ก็เหมือนมะขามนะครับ ทั่วไปนะครับสำหรับนะครับลำต้นหรือว่าเถานะครับ ก็จะใหญ่นะฮะลำต้นเถาใหญ่ก็จะมีกับหามากหาน้อยนะฮะส่วนมากจะไม่ค่อยมีนะครับผมสำหรับเถามะขามโคกนะครับ หรือว่าเครือมะขามนะครับผมก็สรรพคุณก็ใช้เป็นยาบำรุงกำลังนะครับ แก้ปวดแก้เมื่อยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับ ก็สำหรับสรรพคุณก็จะลงไว้ใต้คลิปข้อความนะครับผม โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับผม คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับผม